ฝ่ายสำรองห้องพัก Reservation Division ในบทนี้นะครับเราจะกล่าวถึงความสำคัญของฝ่ายสำรองห้องพักของโรงแรม หรือนะครับการจองห้องพักของโรงแรมนั่นเอง เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าวงจรการทำงานของแผนกบริการส่วนหน้านั้น จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ช่วงวงจรด้วยกันก็คือ 1. ช่วงก่อนวันเข้าพัก 2. ช่วงวันเข้าพัก 3. ช่วงระหว่างการเข้าพัก และ 4. ช่วงการคืนห้องพัก ซึ่งฝ่ายสำรองห้องพักนะครับจะอยู่ในช่วงการบริการช่วงที่1นะครับก็คือช่วงก่อนวันเข้าพักนะครับ โดยความหมายและความสำคัญของการสำรองห้องพัก หรือ Room Reservation นะครับก็คือการพิจารณาความต้องการด้านห้องพัก จากแขกและจัดเตรียมห้องพักให้พร้อมบริการทันทีเมื่อแขกเข้ามาพักที่โรงแรม Guest Room หรือห้องพักแขกหมายถึงห้องพักที่ตรงกับความต้องการตามที่แขกได้แจ้งหรือจองเอาไว้ โดยการสำรองห้องพักจึงหมายถึงการจองห้องพักล่วงหน้าก่อนถึงวันและเวลาที่กำหนดเข้าพักจริง ความสำคัญของการสำรองห้องพัก นะครับเป็นจุดแรกในการสร้างความประทับใจครั้งแรก หรือที่เรียกว่า first impression เป็นงานบริการส่วนแรกของโรงแรมเลยก็ว่าได้นะครับที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้จองด้วยการจองห้องพักล่วงหน้าและสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นกับผู้จอง เป็นจุดสำคัญทางการขายและการตลาดของโรงแรม โดยจะดูแลและรับผิดชอบการขายห้องพัก จัดเป็นบริการหลักในการสร้างรายได้ให้กับโรงแรมและรับหน้าที่การตลาดโดยการนำเสนอขายสินค้าหรือบริการอื่นๆแก่ผู้จอง เป็นแหล่งข้อมูลจัดการของฝ่ายและแผนกต่างๆในโรงแรม ข้อมูลการสำรองห้องพักของผู้เข้าพัก ซึ่งจะนำมาเป็นเครื่องมือในการคาดคะเนสถานการณ์ การเตรียมการล่วงหน้าในเรื่องของตารางเวลาของพนักงาน ช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆอื่นๆในโรงแรม จุดประสงค์ของการสำรองห้องพักนะครับ ก็เพื่อให้โรงแรมสามารถควบคุมผู้เข้าพักที่ลงทะเบียนและคืนห้องพักได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือเรียกว่า Check in Check out เพื่อให้โรงแรมสามารถคาดคะเนและ นะครับสามารถคำนวณจำนวนห้องพักว่าเหลือกี่ห้องนะครับและเหลืออีกกี่ห้องที่จะนำมาขายให้แก่ผู้เข้าพักที่ไม่ได้จองมาล่วงหน้า หรือที่เราเรียกว่า walk in guest เพื่อให้ผู้เข้าพักเกิดความมั่นใจว่าตนเองได้ห้องพักอย่างแน่นอนเมื่อมาถึงโรงแรม เพราะการจองล่วงหน้านะครับโรงแรมจะต้องออกเอกสารต่างๆให้กับผู้ทำการจองนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้แขกเนี่ยมั่นใจนะครับว่าตนเองได้ห้องพักแน่นอนเมื่อเดินทางมาถึงโรงแรม ประเภทของผู้สำรองห้องพักหรือผู้จองนะครับโรงแรมก็จะสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับโดยดูจากจำนวนผู้เข้าพักและดูจากความถี่ของการเข้าพัก จำนวนของผู้เข้าพักนะครับ ก็การสำรองห้องพักสำหรับผู้เข้าพักรายคน เราเรียกว่า individual reservation นะครับ ก็คือการจองห้องพักล่วงหน้าสำหรับตั้งแต่ 1-10 คนขึ้นไป 1-10 คนนะครับ ซึ่ง โดยมากจะติดต่อสำรองห้องพักตรงกับทางโรงแรม การจองห้องพักสำหรับผู้เข้าพักรายกลุ่มหรือ Group Reservation ก็คือการจองห้องพักล่วงหน้าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับจำนวนตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป มักมาจากรูปแบบกลุ่มคณะทัวร์หรือผู้เข้าประชุม หรือบริษัทนำเที่ยวนะครับ โดยการสำรองล่วงหน้านานๆผ่านองค์กรหรือบริษัทนำเที่ยว ความถี่ของการเข้าพักนะครับ ก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันก็คือ ผู้เข้าพักประเภททั่วไป หรือ general guest ซึ่งหมายถึงบุคคลทั่วไปที่เคยทำการสำรองห้องพักและไม่เคยทำการสำรองห้องพักกับโรงแรมมาก่อน สำหรับผู้เข้าพักประจำหรือ repeat guest นะครับ หมายถึงผู้เข้าพักที่เคยใช้บริการห้องพักของโรงแรมมากกว่า 1 ครั้ง จะเป็นประเภทผู้เข้าพักที่โรงแรมต้องให้ความสำคัญนะครับ เท่ากับว่าเขากลับมาใช้ซ้ำกับทางโรงแรม คุณสมบัติของพนักงานสำรองห้องพักนะครับ ก็จะต้องมีความรู้ความสามารถด้านภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ มีความรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ แฟกซ์ อีเมล หรือระบบสำรองห้องพักนะครับ โดยใช้คอมพิวเตอร์ มีความรู้เรื่องห้องพักและสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงบริการต่างๆของโรงแรมเป็นอย่างดี มีความรู้และความสามารถในของการทำงานของแผนกบริการส่วนหน้านะครับ เพราะจะต้องเชื่อมโยงถึงกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีทักษะความชำนาญเรื่องของการสื่อสาร เช่นการพูดจา นะครับ ไพเราะกระชับชัดเจน วิธีการสำรองห้องพักของแขกผู้เข้าพักนะครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับพนักงานสำรองห้องพัก พนักงานสำรองห้องพักจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการจองห้องพักในช่องทางต่างๆ ดังนี้ 1. เว็บไซต์ของโรงแรมนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์หลักของโรงแรม เป็นช่องทางที่โรงแรมขายโดยไม่ผ่านนายหน้า ซึ่งลูกค้าจะสามารถจองตรงบนหน้าเว็บไซต์ของโรงแรมได้เลยนะครับ ก็ การจองประเภทนี้นะครับ ก็จะทำให้แขกผู้เข้ามาพักเนี่ย มีความสะดวกนะครับ เพราะจองตรงกับทางโรงแรม การจองผ่านพนักงานโรงแรมนะครับ หรือแผนกการจองของโรงแรมก็คือเป็นช่องทางตรงอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเหมือนกับเว็บไซต์ของโรงแรมต้องไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นการขายผ่านช่องทางออฟไลน์ต่างๆ เช่น การออกบูธท่องเที่ยวเป็นต้น ระบบกลาง Computer Reservation System หรือ CRS นะครับ ก็จะเป็นระบบการจัดการจองกลางของโรงแรม ก็คือระบบที่แผนกสำรองห้องพักใช้ในการจัดการจองห้องพักทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ ซึ่งระบบจะนำข้อมูลห้องว่างทั้งหมดมารวมเอาไว้ในที่เดียวเพื่อง่ายต่อการจัดการ แล้วก็ให้ได้ข้อมูลที่มันอัปเดตและทันสมัยอยู่เสมอ ระบบการกระจายห้องพักทั่วโลก Global Distribution System ก็คือระบบที่เป็นตัวกลางระหว่างโรงแรมกับเอเจนซี่ทั่วโลก ซึ่งโรงแรมจะต้องสมัครใช้บริการกับผู้ให้บริการ GDS ก่อน จากนั้นถึงจะสร้างฐานข้อมูลของตนเองเพื่อให้เอเจนต์มาจองกับโรงแรมของตนเองอีกทีหนึ่ง เอเจนต์สำหรับการจองห้องพักออนไลน์ Online Travel Agent หรือเรารู้จักกันดีในเรื่องของ OTA นะครับ OTA ก็เป็นเอเจนต์ออนไลน์ที่โรงแรมใช้เป็นช่องทางการขายแบบ B2C หรือ Business to Company โดยโรงแรมจะต้องสมัครใช้บริการกับ OTA ก่อนเพื่อสร้างฐานข้อมูล จากนั้นจึงจะเปิดให้ลูกค้าทั่วโลกเข้าไปจองได้นะครับ โดยเว็บไซต์หรือ OTA ที่เรารู้จักกันดีๆเนาะก็อาจจะมีทั้ง expedia.com agoda.com booking.com หรือ hotel.com เอเจนต์ท่องเที่ยวหรือ Travel Agent ก็คือเอเจนต์ที่นำห้องพักของโรงแรมไปขายต่ออีกทีหนึ่งซึ่งอาจจะขายได้หลายรูปแบบนะครับ ทั้งทางช่องทางตรงหรือพ่วงกับทัวร์นะครับ หรือที่เรียกว่าแพ็กเกจทัวร์นะครับก็ได้ โดยช่องทางนี้จะเป็นการขายแบบออฟไลน์เป็นหลัก ระบบโทรศัพท์หรือ call center นะครับ เป็นการขายผ่านระบบโทรศัพท์ของทางโรงแรม ซึ่งถือว่าเป็นการจองตรงชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ผ่านคนกลางในการขาย การใช้ mobile application นะครับ ก็หลาย ๆ โรงแรมในปัจจุบันนะครับ ก็เริ่มใช้ช่องทางเหล่านี้นะครับมาเป็นช่องทางขายให้กับตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะเป็นช่องทางที่ยังใหม่อยู่สำหรับโรงแรมก็คือจัดทำในรูปแบบของแอปพลิเคชันของโรงแรมขึ้นมานะครับ และให้นักท่องเที่ยวหรือแขกเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเหล่านั้นน่ะใส่มือถือของตนเอง และสามารถทำการจองห้องพักของโรงแรมได้ โซเชียลมีเดียนะครับ ก็เช่น Facebook Instagram Twitter นะครับ ก็เป็นช่องทางออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งที่โรงแรมใช้ในการขายหรือทำการตลาด อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องรู้จักหรือ Reservation ก็จะต้องรู้จักเช่นเดียวกันก็คือ Voucher ซึ่งหมายถึงเอกสารการยืนยันการสำรองห้องพักที่บริษัทนำเที่ยว ใช้เป็นหลักฐานยืนยันแก่ลูกค้า เมื่อทำการจองห้องพักกับทางโรงแรมเรียบร้อยแล้ว โดยนะครับแขกจะต้องถือ voucher ตัวนี้มาจากทางเอเจนต์เพื่อเอามายืนยันกับทางโรงแรม ซึ่งเอเจนต์เนี่ยก็จะส่งเอกสารอีกฉบับหนึ่งให้กับทางโรงแรมอีกที เพื่อเอามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่างเอกสารที่แขกถือมากับเอกสารที่เอเจนต์ส่งมาให้โรงแรมนั้นนะครับ ตรงกันก็จะสามารถ อนุญาตให้แขกพักกับโรงแรมได้ตามข้อมูลที่เอกสารได้แจ้งเอาไว้ ในภาพนะครับก็จะเป็นในเรื่องของนะครับการจองห้องพักในรูปแบบต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในเครือของนะครับอันภาพนี้นะภาพแรกนะครับก็คือจะเรื่องของ เว็บไซต์ตรงนะครับอันนี้เป็นเครือของ IHG นะครับไม่ว่าจะเป็นการจองของ Hotel Indigo Holiday Inn หรือ Intercontinental นะครับก็สามารถใช้เว็บไซต์ตรงของโรงแรมตรงนี้จองได้เลย อันนี้นะครับ เป็นระบบของ GDS นะครับ อันนี้ OTA Online Travel Agent อันนี้ CRS นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น Mobile Application อย่างที่ได้กล่าวไป ประเภทของการสำรองห้องพักนะครับก็จะมี อยู่หลากหลายประเภทเหมือนกันนะครับที่พนักงานสำรองห้องพักจะต้องรู้จักและทำการจองนะครับ ก็เรามาดูกันในแต่ละประเภทนะครับว่าในแต่ละประเภทมีความหมายและความสำคัญกันอย่างไร การจองห้องพักล่วงหน้านะครับก็คือจะเป็นแบบที่ง่ายที่สุดที่ผู้จองสามารถทำการจองล่วงหน้าได้เพียง1ชั่วโมงก็สามารถจองได้แล้วนะครับก่อนการเข้าพักเป็นการจองสำหรับผู้เข้าพักที่ไม่มีการจองห้องพักมาล่วงหน้านะครับกับโรงแรมมาก่อนหรือที่เรียกว่า walk in guest การจองแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นบ่อยนะครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าโรงแรมมีห้องให้หรือไม่นะครับในเวลานั้นด้วยเช่นเดียวกัน การจองห้องพักแบบมีหลักประกันนะครับก็คือการชำระเงินค่ามัด จะมีการชำระเงินค่ามัดจำก่อนก็คือนะครับการวางเงินมัดจำล่วงหน้าก่อนที่แขกจะเข้ามาพักนะครับหรือที่เรียกว่า deposit หรือจะเป็นการชำระเงินเพียงบางส่วนนะครับซึ่งผู้จองจะขอชำระเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพียงบางส่วนก่อนวันเข้าพักแต่ต้องไม่น้อยกว่าเงินค่ามัดจำนะครับแล้วก็การชำระเงินทั้งหมด ก็คือชำระเงินทั้งหมดล่วงหน้าก่อนได้เลยนะครับก็คือบวกค่าภาษีและค่าบริการนะครับหรือที่เรียกว่า prepayment นั่นเอง การรับประกันโดยบริษัทตัวแทนนำเที่ยวนะครับก็คือการจองผ่าน Travel Agent โดยไม่จำเป็นต้องรับประกัน การสำรองห้องพักจากโรงแรมโดยตรงนะครับโรงแรมจะส่งใบเรียกเก็บเงินที่เรียกว่า invoice เพื่อเรียกเก็บค่าบริการกับทาง Travel Agent การรับประกันด้วยข้อตกลงนะครับ ก็คือ พนักงานหรือตัวแทนองค์กรธุรกิจที่มีข้อตกลงหรือการทำสัญญากับโรงแรมสามารถรับประกันการสำรองห้องพักได้นะครับสิ่งตัวนั้นก็เรียกว่า Hotel Contract Rate การสำรองห้องพักแบบมีการยืนยันนะครับเป็นวิธีการสำรองห้องพักที่ผู้จองจะต้องทำการยืนยันการสำรองว่าจะเข้าพักจริงเป็นลายลักษณ์อักษรโรงแรมจะเก็บห้องพักตามชนิดที่ผู้จองระบุไว้จนกระทั่งถึงเวลา ยกเลิกการสำรองห้องพักนะครับหรือ cancellation time ก็คือการปล่อยห้องพักนะครับของแขกก็โดยส่วนมากนะครับโรงแรมส่วนใหญ่ก็จะยึดหลักประมาณที่ 16.00 ถึง 18.00 น.ของวันกำหนดการเข้าพัก ข้อควรจำนะครับในปัจจุบันโรงแรมจะระบุเงื่อนไขการขอยกเลิกห้องพักให้กับผู้เข้าพักได้ทราบนะครับถ้าไม่ทำการยืนยันการขอยกเลิกห้องพักในวันเวลาที่กำหนด เอาไว้โรงแรมมีสิทธิ์คิดค่าบริการทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับก็ขึ้นอยู่แต่นโยบายของโรงแรมแต่ละโรงแรมนะครับจากผู้เข้าพักซึ่งเราเรียกว่า cancellation room charge นั่นเอง การสำรองห้องพักนะครับ โดยการสำรองห้องพักที่จัดสรรเอาไว้นะครับเป็นวิธีการสำรองห้องพักที่โรงแรมจัดสรรจำนวนห้องพักบางส่วนให้กับตัวแทนนำเที่ยวหรือ Travel Agency เพื่อเป็นตัวแทนของโรงแรมในการให้บริการห้องพักตามจำนวนที่ได้มีการตกลงกันไว้ผ่านสัญญานะครับเช่น Agoda จะมี allotment ก็คือห้องที่จัดสรรเอาไว้นะครับกับโรงแรม ABC ในแต่ละเดือนอยู่ที่ 35 ห้องพักต่อคืนนะครับใน 1 เดือน ดังนั้นเนี่ยการขอเปิดปิด allotment หรือห้องที่จัดสรรเอาไว้พนักงานสำรองห้องพักจะต้องแจ้งกับผู้จัดการฝ่ายบริการส่วนหน้าแล้วก็พนักงานขายห้องพักหรือ sales นะครับให้ทราบเนื่องจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับที่ต้องมีการขอเปิดปิด allotment อย่างเช่น 1 ห้องพักเต็มที่เราเรียกว่า full occupancy หรือช่วงที่เทศกาล high season เพื่อเป็นการป้องกันการจองห้องพักของแขกเกินจำนวนจริง นะครับของโรงแรมหรือเรียกว่า overbooking การสำรองห้องพักแบบกลุ่มนะครับเป็นวิธีการสำรองห้องพักที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของพนักงานขายที่ต้องติดต่อกับองค์กรหรือตัวแทนนำเที่ยวโดยเป็นการต่อรองเพื่อขอรับอัตราค่าห้องหรือข้อเสนอพิเศษภายใต้สัญญาที่ได้ตกลงร่วมกันเอาไว้นะครับเช่นส่วนลดราคาห้องพักหรือห้องอภินันทนาการ รูปแบบการสำรองห้องพักนะครับก็จะมีการสำรองห้องพักอยู่2รูปแบบด้วยกันก็คือระบบการสำรองห้องพักแบบดั้งเดิมแล้วก็ระบบการสำรองห้องพักแบบทันสมัย แบบดั้งเดิมนะครับเราก็จะจองห้องพักโดยผ่านสมุดบันทึกการสำรองห้องพักนะครับก็จะเป็นสมุดบันทึกที่เกี่ยวกับการสำรองห้องพักโดยสรุปโดยการบันทึกอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการคาดคะเนจำนวนผู้ที่จะมาเข้าพักในโรงแรม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องของการสมุด สำรองห้องพักนะครับที่ ภาษาโรงแรมเขาจะใช้คำว่า manual book นะครับ แผงการสำรองห้องพักหรือ forecast board นะครับจัดอยู่ในความรับผิดชอบของผู้จัดการแผนกสำรองห้องพักนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับปฏิทินแสดงปริมาณการสำรองห้องพักในแต่ละวันว่ามีปริมาณเท่าใดโดยใช้สีนะครับเป็นตัวบอกนะครับปริมาณการสำรองห้องพักในแต่ละวันว่าอาจจะเช่นสีเทานะครับ occupancy อยู่ที่ 25% เทาเข้มขึ้นมาหน่อยก็อยู่ที่ 50% หรือทึบเลยก็จะเป็น 100% เต็มของแต่ละวัน จากภาพนะครับก็จะ เห็นวันที่กำหนดนะครับเราก็จะให้สีอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นการตัวบอกนะครับปริมาณการจองหรือการสำรองห้องพัก แผนภาพการสำรองห้องพัก หรือ Reservation Chart นะครับเป็นแผนภาพที่แสดงสถานะห้องว่างหรือเรียกว่า Room Availability ซึ่งพร้อมที่จะถูกขายเป็นเครื่องมือที่แสดงให้พนักงานสำรองห้องพักทราบนะครับได้ทันทีมีห้องพักประเภทใดถูกสำรองไว้แล้วนะครับแผนภาพนี้นิยมใช้กันอยู่2ประเภทหรือ2รูปแบบด้วยกันก็คือ 1 เราเรียกว่า conventional chart นะครับก็จะแสดงสถานะห้องว่างและก็หมายเลขห้องพักและรายละเอียดเกี่ยวกับผู้เข้าพักเช่นชื่อนามสกุลช่วงระยะเวลาในการเข้าพัก นะครับ การทำแบบ conventional chart เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่เข้าพักเป็นระยะเวลานานเหมาะสำหรับโรงแรมขนาดเล็ก Density chart นะครับเป็นการแสดงข้อมูลการสำรองห้องพักด้วยชนิดและจำนวนของห้องพักทั้งหมดแต่ไม่แสดงหมายเลขห้องพักและชื่อผู้เข้าพักเหมาะสำหรับโรงแรมขนาดใหญ่นะครับและมีอัตราการเข้าออกของผู้เข้าพักบ่อยมีระยะเวลาสั้นกว่า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบนะครับของแบบ density chart รายงานสถานะห้องว่าง Room Availability Report เป็นรายงานแสดงการสถานะห้องว่างนะครับซึ่งปรากฏ ในรูปของวันที่เข้าพักชนิดของห้องพักและจำนวนของห้องพัก เป็นเอกสารสำหรับพนักงานสำรองห้องพักเพื่อใช้ตรวจสถานะของห้องพัก ว่าว่างก่อนรับสำรองห้องพักจากผู้จอง การบันทึกข้อมูลการสำรองห้องพักนะครับก็จะมีแบบฟอร์มการสำรองห้องพักซึ่งประกอบไปด้วยชื่อนามสกุลของผู้เข้าพักวันที่เข้าพักวันสิ้นสุดการเข้าพักข้อมูลการติดต่อกลับชนิดของห้องพักอัตราค่าห้องพักจำนวนห้องพักรวมถึงวิธีการชำระเงินและบริการพิเศษอื่นๆเพิ่มเติม แล้วก็จะมีแบบฟอร์มยืนยันการสำรองห้องพัก มีข้อมูลที่มีตามแบบฟอร์มการสำรองห้องพัก และจะมีหมายเลขยืนยันหรือที่เรียกว่า confirmation number แจ้งไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแก่ผู้จองเพื่อเป็นหลักฐานการยืนยันในการจอง นี่คือรูปแบบของ Hotel Confirmation นะครับที่โรงแรมใช้กัน รายงานการสำรองห้องพักนะครับพนักงานสำรองห้องพักมีหน้าที่ในการสรุปรายงาน การทำรายงาน การสำรองห้องพักรวมทั้ง การเปลี่ยนแปลงและการยกเลิกการสำรองห้องพักทุกวันนะครับเพื่อเสนอฝ่ายบริหารให้เป็นที่รับทราบ การคาดคะเนรายได้ต่างๆของโรงแรม หรือ Revenue Forecast Report ก็เป็นรายงานการคาดคะเนเกี่ยวกับรายได้ของโรงแรมล่วงหน้านะครับโดยการคำนวณจากการคูณจำนวนห้องพักที่มีการสำรองกับอัตราห้องพัก ถือเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับต่อการวางแผนการขายระยะยาว สามารถสรุปเป็นรายงานและสถิติการ เงินเสนอต่อฝ่ายบริหารได้นั่นเอง โดยขั้นตอนการสำรองห้องพักนะครับ ก็คือจะต้องนะครับ การรับแจ้งความประสงค์ก็คือการจองห้องพักนะครับผ่าน การจองต่างๆโดยใช้ข้อมูลนะครับสำหรับการจองห้องพัก จากนั้นนะครับพนักงานสำรองห้องพักก็จะต้องหาห้องว่างนะครับจากระบบ ถ้าว่างนะครับเราก็บอกยืนยันกับแขกแต่ถ้าเกิดไม่ว่างเราก็ปฏิเสธลงไปจากนั้นเราก็บันทึกข้อมูลการจองลงในระบบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องทำการยืนยันการสำรองห้องพักนะครับไปให้กับแขกผู้เข้าพักได้รับทราบแล้วก็จัดเก็บ รักษาข้อมูลจัดหมวดหมู่ข้อมูลรวมถึงเก็บข้อมูลเอาไว้ในระบบเพื่อเป็นหลักฐานนะครับเอาไว้ใช้งานในครั้งต่อไปนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยนะครับตำแหน่งหน้าที่การทำงานของแผนก Reservation นับว่าเป็นมีความสำคัญเพราะว่าเป็นนะครับเป็นส่วนแรกหรือเป็น first point ที่แขกจะได้รับบริการนะครับจัดว่ามีความสำคัญมากในบทถัดไปนะครับเราก็จะไปเรียนรู้ตำแหน่งหน้าที่การทำงานต่างๆนะครับของแผนกในบริการส่วนหน้านะครับ